ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ถ้าได้แยกประทวนสินค้าออกสลักหลังจำนำแล้ว จะรับเอาสินค้าได้แต่เมื่อเวนคืนทั้งใบรับของคลังสินค้า และประทวนสินค้า วรรคสอง แต่ว่าผู้ทรงใบรับของคลังสินค้า อาจให้คืนสินค้าแก่ตนได้ในเวลาใดๆ เมื่อวางเงินแก่นายคลังสินค้าเต็มจำนวนหนี้ ซึ่งลงไว้ในประทวนสินค้า กับทั้งดอกเบี้ย จนถึงวันกำหนดชำระหนี้นั้นด้วย วรรคสาม อนึ่ง จำนวนเงินที่วางเช่นนี้ นายคลังสินค้าต้องชำระแก่ผู้ทรงประทวนสินค้า ในเมื่อเขาเวนคืนประทวนนั้น